อันนี้คือไลฟ์ในไหน
YouTube
เอานี่ไงมันขึ้นของ upcoming อ่ะ
I'm coming กำลังทำอยู่อะ แต่ นี่คือกูเริ่มแล้วเหรอ ทุกคน กูต้องแชร์ไปที่ไหนอะ
มันก็ยังไม่ขึ้นนะ
ยังเหรอ มีเวลา สี่สิบห้า นาทีถ่ายแม่งทั้งวันเนี่ยถ่ายแม่งตลอดเวลา Thank you. ต้องแชร์ไปใน ยกเลิกก่อนดีกว่าไหม ยกเลิกไปก่อน เฮ้ยมีคนดูแล้วอะใครวะ มึงเหรอ มันไม่ขุ่นเว้ย แต่กูว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฟิลเตอร์ แป๊บนึง น่าจะต้องใช้ลิปหน่อย เฮ้ยใครดูสองคนอะ พี่เปอร์หรือเปล่า
แอบแอบช้าอยู่นะ
ต้องต้องขึ้นคนเดียวอยู่แล้วเพราะว่า
ทำร้านไทยตั้งแต่แบบนี้ทำร้านฝรั่ง มาไม่กี่ปีร้านเดิมเหรอร้านเดิมมาเป็นแบบ ไปร้านคาเฟ่ฝรั่งบ้างร้านไทยบ้าง แต่แรกๆก็ไทยแล้วค่อยไปหา
นี่
ภาษาเนี่ยมันก็จะมี เราเลิกเลิกใหม่
อืม เย้ อุ้ยน่ากินจังอ่ะ
ให้ถ่ายได้ให้ถ่ายได้ ถ่ายแล้วแท็กด้วยนะ
ร้านนี้ดีมากคุณแม่ อุ้ยอันนี้ของมึงคือ i Coffee เหรอ พูดชื่อเมนูสิคะ อันนี้เชื่อมอยู่ปะวะ มีใครอยู่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไร
มันค้างนะ
เอาเอาใหม่ มายัง
โอเค
มึงตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนพูดสิ
เดอะกราว
Thank you ว้าว ดูน่ากินจังแล้วก็ราคาถูกด้วย อันนี้เท่าไหร่สิบเอ็ด สิบ
แปด
แปดไม่ของฉันน่าจะสิบ
แปดห้าแปด
จริงเหรอแปดดอล
ถูกกันแล้ว
ถูกกว่าร้านที่ไปกินที่นี่อีกอ่ะ แล้วดู บรรยากาศร้านนี้
ขอบคุณนะคะ
ต้องบุ๊กนะ เรามีเวลาอยู่นี่แค่สี่สิบห้านาทีนะคะทุกคน เทเลยได้ไหม นี่ hot chocolate มีคนดูยี่สิบสามคนมึง
แต่เนี่ยมัน
ของของกูมันจะขึ้นกว่าคนอื่น สามสิบเอ็ดคนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเดอะกาว australia นะคะ มึงพูดภาษาอังกฤษหน่อยสิ พูดกับคนไลฟ์กูหน่อยเป็นภาษาอังกฤษ พูด เธอเธอลองเปิดให้หน่อยดิว่าได้ยินไหม ใครได้ยินไหม เปิด
แต่ไหนไหน
ไปไหมจะเทแล้วนะ
YouTube ใช่
แป๊บนึงนะ
มึงพูดภาษาอังกฤษหลังจากนี้ เดี๋ยวกูจะไลฟ์กับมึงแล้วก็ให้คนมาฟังและเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วย พูด
ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นเก่ง ค่ะแล้วนะ
เออ อืมร้านดีมากค่ะ คุณแม่ ใครจะไปรู้ว่ามีร้านนี้อยู่ตรงนี้ เดินผ่านทุกวัน ทำไมมีหลายอย่างจังอะ
ส่วนกาแฟแล้วก็อันนี้กับ
แล้วก็นม อ่ะ พูด รู้สึกยังไง เป็นภาษาอังกฤษ
อร่อยอันนี้
กูบอกให้พูดภาษาอังกฤษ อ่ะถึงตาน้องบ้าง โอ้ยร้านดีไหมคะทุกคน อันนี้คือไม่มีใครแชทกับกูหรือว่า
เออกูลองพิมพ์
รู้อยากกูอยากรู้ว่ากูตั้งค่าถูกไหมให้เห็น นะขึ้น
ชอบร้านนี้ตรงที่มันแบบมีกิมมิคอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆเท่ๆอะแล้วคนแบบ feel แบบ สายถ่ายรูปอะ
อยากฟังเสียงอะว่าได้ยินเสียงตัวเอง
ราคามันเข้ากับร้านแบบ สายถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย มีคอนเทนต์อะแล้วก็
เนี่ยได้ยิน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เอ้าแล้วทำไมกลับกล้องอ่ะ กินอันนี้ ทำถึงคุณนะ
เป็นไง
อร่อย
มันแบบของเยอะ
มันคือช็อกโกแลตจริงๆที่มันปาดอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ผงโกโก้อ่ะ
เป็น milk ช็อกโกแลต มันเป็น milk ช็อกโกแลตแต่ถ้าใส่น้ำอุ่นเข้าไปมันก็จะเป็นแบบ
อืม ฮอตช็อกโกแลตแล้ว กูเคยไปกินร้านหนึ่งอะแบบ รสชาติเหมือนกินไมโลช็อกโกแลตอะ
ฝรั่งเศสแบบเลยนะ
นี่คือร้านฝรั่งเศสเหรอ
ใช่ไหมมันคืออาหารฝรั่งเศสอะ เนี่ยปลา ไม่รู้อะ
หรือว่าจะต้องไปไลฟ์อันนี้ไหม
แล้วมันก็จะแบบถ้าเป็นเป็นปลาฝั่งใช่ปะมันก็จะเป็นออกเด็ก มันก็จะเป็นแบบ special แบบพวกกาแฟดิบ
อืมอืม โอ้โหเค้กก้อนใหญ่มากคุณแม่ กูเข้าใจแล้วว่าทำไมชิ้นเดียวถึงแชร์กันกินได้ เค้กก้อนใหญ่มาก โอ้โห อันนี้คือเค้กปอนด์ที่ตัดออกมา
ก็แบบมีเป็นตัวใหญ่ก็ตักใส่
เออ
แต่มันมืดหรอก
อืม ถ่ายถ่ายให้โดนกูด้วยดิ ถูกต้อง มึงเอาโทรศัพท์มึงถ่ายรูปให้หน่อยดิ พอแล้ว ไลฟ์ไอจีไหม
ไลฟ์
เฟซบุ๊กดีกว่า
ไอจีไอจีดีกว่า ถ้าของคนไลฟ์ไอจีได้
ไม่มีใครชวนคุยก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้ว ขอจับนะ
ล้างมือเหรอ
เหนียว
ไลฟ์ไอจีเขาทำกันยังไง
ไม่แน่ใจ
พี่หนูอยากได้ตรงนี้อ่ะให้เห็นตรงนี้อะ
มึงถ่ายกูมาบ้างดิ มันเห็นคนอื่นอ่ะมันเห็นผู้หญิงสโลถ่ายมาหน่อย น้อง มึงจะกินเค้กเลยได้ปะ เห็นปะ
แล้วมันกดไลฟ์ยังไงวะ แต่ไอจีอ่ะ
อืมเค้กอร่อยนะ
เออโอเคนี่ไงไลฟ์ได้
มึงเห็นหน้ากูปะ พอแล้วไหม แอบส่อง น่ารักขนาดใครคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ เค้กน่ากินด้วยค่ะตอนนี้
คอนเทนต์เนาะสาร อะไรอ่ะ คุณชอบมากเลย
แล้วก็วันนี้หนูกินฮอตช็อกโกแลตค่ะ ไลฟ์อยู่เหรอ
เริ่มแล้วในไอจีนะ
เชิญกูไหม
มันอินไว้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
อ่ะเอามาถ่ายเอาเราไปเนี่ย
ไม่ไลฟ์เหรอปิดแล้วเหรอ
เน็ตมันไม่ดี
รำคาญปะ
ไม่ ก็ถูกต้อง เออเออถึงมันคบกันได้
มันยิ่งกว่า ถ่ายรูปยังไงก็ไม่สวยสำหรับมัน เออถ่ายรูปเอารูปเดียว เตี้ยบ้างแหละถ่ายนั่งอยู่บอกเตี้ย ถ่ายรูปเองนั่งบอกเตี้ย ใครเป็นเหมือนน้องหนูบ้าง ไปดีกว่าบายบุย
ดีอ่ะ ร้านมันมืดมากอะ คือแบบสลัวสลัว
ไลฟ์ไปเรื่อยๆดีกว่า อยากลองเออ แบบร้านมันสวยอะไม่อยากพลาดอะแบบไม่อยากเอากล้องออกไปอะ
เหมือนมันจะมาแน่เลยอะ
นี่ถ่ายรูปมันหนึ่ง
ใช้ฟิลเตอร์ในไอจีถ่าย
ไม่กล้องสดก็ได้กล้องสดก็สวย
ดีนะ
อุ้ยดี อย่าไปถ่ายให้มันถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวกูไม่ได้ถ่ายถ้าถ่ายให้มันอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงนะ แต่มึงถ่ายตรงๆไปทางนู้นให้เห็นแบบวิวข้างหลัง
ยื่นตัวขึ้นมาหน่อย
โอเคอ้วนไปอ่ะ
ยื่นตัวขึ้นมาแบบ
แล้วก็อ่ะอ่ะ ดีปะ อืม ก็
ไม่สวย สวยปะ สวย
เอาแบบคอนเทนต์จิบ ช็อกโกแลต
บอกแล้วว่าไม่ได้อวยกันเองไม่อวยกัน
<laughs>
อันนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะ
ได้ เททำไม ใครเข้ามาคะ ตอนนี้น้องอยู่ร้าน อุ๊ยแม่ โอเคสวย คุณแม่ ใช่ แม่โบ
ไม่ไปถ่ายให้หนูเลย
แบบน้ำนึง
องค์ประกอบ มามี
แม่อยู่ไหน
คิดถึงแม่แม่นะ
วันนี้ฝ้ายพามาร้านใหม่ร้านถูกแต่ว่า ราคาถูกแต่ว่าร้านดีมากน่ารักมาก ดูสาวๆ กำลังถ่ายลงถ่ายรูปกัน ร้านสวยไหมคะ นี่ร้านเดอะ
ทำแบบเช้าๆเพราะมันมืดโลกมันจะกลับได้ สูงเหรอ ได้
แม่บอกว่าคิดถึงนะลูกสาวทั้งสองคนนะจ๊ะ ได้ช็อตที่เธออยากได้เผื่อเธอหลับตาอยู่ไงนี่ร้านเขาดีมาก อ๋อ sorry เออ คิดถึงแม่เหมือนกัน
เดี๋ยวไปเขาไม่เอาออก
เธอว่าอย่าไปดิอย่ามาติดฉันนะ แม่ดูอยู่ไหม ทำไมได้เร็วอ่ะ ถ่ายกันสองคนบ้างไหม
ได้เราไม่เคยพูดอะไร โอเคทีนี้ได้
กู อืม เราเราสองคนได้ไหม
ได้
อืม อืม อีกอีก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กินกินน้ำ
เยอะเกิน สวยมาก อยากได้มุมนี้อ่ะที่เห็นอาหารอ่ะ อยากได้มุมนี้ที่เห็นอาหารอ่ะ
เลยเลย
ต้องต่างๆอ่ะแบบ แต่เรา
เออทาปากก่อนแล้วค่อย ทำไมแก่แล้ว
ถ่ายรูปคู่กันในวัยสามสิบอ่ะ
เออเราก็แก่อยู่ ก็ไม่เด็กแล้วนะ ก็ไม่เด็กแล้วสามสิบแล้วค่ะ ขอลองชิมนะ
มันมีรูปอีพอร์ตแบบเออบางเดือน
เออ
เป็นรูปแบบรูปแบบเป็นรูปตอนมัธยมรูปคู่กันแบบแล้วก็แบบ
อืม แก่แล้วดูแก่แล้วจริง ใครใครมาคะตอนนี้ มาอยู่กับป้า
ไลฟ์แชทเลยค่ะ
กูแท็กมึงป่ะ
ค่ะ
กูต้องอย่างน้อยต้องมีเพื่อนมึงแน่นอนเพราะกูแท็กมึงในเฟซ
ใครบ้างคะ
แน่
ดูอยู่จ้าคุณแม่
มาเป็นชื่อจริงเลย มีอินิฟอะไรมาแนะนำปะ เรียวบิวตี้เหรอ
เนี่ย มองแอบ
ลองเอง
ก็ใช้ลาการลาการให้เขียว
อยากลองอ่ะ
เอาปะ นี่ระหว่างอันนี้อันนี้นะ ปิดหน้าเขานะเดี๋ยวปิดหน้าอันนี้ตรงนี้
อืม กับ ไม่เอา เอานี้เอาใหม่
ไหน
จัด ไม่ทันแล้วถ่ายตอนที่แบบกำลังถ่ายตอนที่กำลังกินได้ปะ
ใครใคร
เนี่ยถ่ายแบบเนี้ยตอนที่กำลังกินอ่ะอ่ะ ถ่ายใหม่ ที่มันดูกระเหล็กกระละอย่างเงี้ย เออยังสวยกว่ารูปนี้เมื่อกี้เอาก่อนนะ เอาอีกเอาอีกเออรูปเนี้ยสวยใส่ใส่ส่งให้ด้วยนะ เออแบบนี้ โอเค อืม นี่ไง สวัสดีค่ะ อะไรเล่นเอออันนี้สวยเลยอืม ก็มันกระโหลกกระลานี่แหละสวยสวยดี นี่ เฮ้ยให้เขาถ่ายรูปให้สามคนได้ไหม อันนี้เหรอราคาอันนี้เหรอ อ่ะอีกรูปฝั่งนี้ มุมนี้ เออหรือมุมนี้ดีกว่า เห็นสวย มันดูเรียวดีอ่ะ เอออันนี้สวยอ่ะ
หายใจไม่ออก มีคะแนน เทปเบลอ หอมไหม
อืมทำไมกูไม่ได้กลิ่นอะไรเลยวะจมูกกูเป็นไรอ่ะ สวยปะ รูปจากกล้องซ้ายอ่ะสวย
ตอบได้ไหมนะคะตอบได้
แกะยังไงอ่ะ
กดกด
อุ้ยอันนี้ลิปลากานะคะเพิ่งเลยเคยลองครั้งแรก อะไรสักอย่าง คอนเทนต์ ตอนนี้เราอยู่ประเทศ australia อยู่ร้านเดอะกาวอยู่ตรงจอร์จ จอร์จสตรีท ใกล้ๆกับ พี วี บี คือน้องเดินผ่านทุกวันแต่น้องไม่เคยรู้เลยว่า มันในร้านที่ดีแบบนี้ ไปไปดีกว่าบ๊ายบายไปแบบเอออยู่ดีๆก็ไป บ๊ายบายจะไปไลฟ์ไปไลฟ์ใน Facebook ต่อ